ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง พระจันทร์ของเฮานี่จะต้องสวยงามเด้พ่อแม่พี่น้อง พระจันทร์ของเฮานี่จะต้องสวยงาม ดวงใหญ่ดวงโต แต่ปีนี้เนาะค่ะ พระจันทร์ของเฮานี่บ่ดวงใหญ่ดวงโตเลยพ่อแม่พี่น้อง พระจันทร์ของเฮานี่เศร้าหมองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระจันทร์ของเฮานี่เศร้าหมองค่ะ บ่ดวงใหญ่บ่ดวงโตคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ละเมิงท้องฟ้ากะเวิ้งว่างเนาะ เออ แบบบ่สดใสบ่สวยงามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เออ คือมาเป็นจั่งซี้ ปีนี้ป้าตุ้ยกระปี๋ก็นั่งรอพระจันทร์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นั่งรอพระจันทร์นั่งเบิ่งนั่งเซาว่าพระจันทร์นี่สิอ่า ขึ้นให้เห็นตอนใด พระจันทร์สิสวยงามคือทุกปีที่ผ่านมาบ่พะนะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้พระจันทร์คือมาเศร้ามาหมองแท้ค่ะ พระจันทร์คือมาเศร้ามาหมองแท้ ละเมิงท้องฟ้า อืม มืดครึ้มก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้อง อืม ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม บ่ปลอดโปร่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ปลอดโปร่งบ่สวยงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย คือมาเป็นจั่งซี้ คือมาเป็นจั่งซี้ ปีนี้ อือ คือมาเป็นจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ อืม นี่ ทุกปีนี่ท้องฟ้านี่สิปลอดโปร่งสวยงามเด้พ่อแม่พี่น้อง พระจันทร์ก็สิบ่เป็นจั่งซี้ นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มีเมฆ มีนั่นมาบดมาบังเพิ่นเอาไว้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ นี่ มีเมฆมาบังเอาไว้ บ่ให้เห็นพระจันทร์ พระจันทร์ของเฮาสิทอแสงออกมาบ่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิได้เห็นเพิ่นอีกบ่จ้ะ หือ สิได้เห็นเพิ่นอีกบ่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะ นี่ละเมิงท้องฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่จั่งซี้แท้พ่อแม่พี่น้อง เออ ท้องฟ้าก็คือมามืดมาครึ้มอยู่จั่งซี้น้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิได้เห็นพระจันทร์สวยสวยงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง อืม ปีนี้คือมาเป็นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เออ ท้องฟ้านี่มืดครึ้มเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ พระจันทร์ พระจันทร์เพิ่นก็อ่า นี่ ทอแสงโผล่ออกมาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มีเมฆอ่า มาบดมาบังไว้อีกแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง หรือสิเป็นว่าปีนี้ที่พระจันทร์เราบ่อ่า สดใสงามกระจ่างคือทุกปีดวงใหญ่ดวงโตคือทุกปีนั่น สิเป็นเพราะว่าบ้านเมืองเรามีเหตุที่อ่าบ่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ้านเมืองเรามีเหตุที่บ่ดีหลายสิ่งหลายอย่าง เราสูญเสียอ่าพระพันปีหลวงไปเนาะค่ะ ก็เลยเป็นจั่งซี้บ่พ่อแม่พี่น้อง บอก เพิ่นก็บอกให้เราได้รับรู้ว่า เอ่อ เพิ่นเสียใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าเพิ่นก็เสียใจ อ่า นำพี่น้องชาวไทยเราเพิ่นก็เลย เนี่ยบ่มีความสวยความงามพ่อแม่พี่น้อง เอ้อ ทุกปีบ่เป็นจั่งซี้เดะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ละเมิง โอ๊ย คือมาเป็นจั่งซี้ คือมาเป็นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ คือมาเป็นจั่งซี้ นี่ ป้าตุ้ยกะปีก็รอเบิ่งพระจันทร์ นั่งเบิ่งพระจันทร์ว่า พระจันทร์เจ้าขา พระจันทร์น่ะ อั่น สิอ่า มาให้ป้าตุ้ยกะปีเห็นตอนใดน้อ ให้ได้ยลโฉมความงามของพระจันทร์ตอนใดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็มีเมฆมาบังอีกแล้ว โอ้ มีเมฆมาบังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เออ เมฆมาบังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เรามาเบิ่งว่าเมฆนั่นสิหายไปบ่ เพิ่นสิทอแสงขึ้นมาให้เราได้เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง โอ๊ย มาบังมิดบังมีแท้ทีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เออ เมฆคือมาบังเพิ่นบังมิดบังมีแท้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ บ่ได้เห็นแล้วพระจันทร์ค่ะ บ่ได้เห็นแล้วพระจันทร์ดวงใหญ่ดวงโตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปีนี้บ่มีอีกแล้วพระจันทร์